Here we go นาโปลีปิดดีลลูกากู เกป้าอาจย้ายซบบอร์นมัธ เชลซีอาจได้ซาอุแอร์เป็นสปอนเซอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ใครที่ดูและชอบใจกันนะ ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลยฝากทุกช่องทางเลยนะครับผมของ Bordinmee นะ ใครยังไม่ได้กด Follow ฝากไปกด Follow กันด้วยนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ไอ้ตู้ก่อนเลยเหมือนจะเป็นข่าวดีนะเหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับผมอันนี้มาจากหลายสื่อเลยนิซ่าคินเซล่าจาลูก้าดิมาซิโอนะครับผมสกายสปอร์ตนะเจคอบสไตเบิร์กนะครับผมแล้วก็แซมดีนนะโอ้โหมากันเพียบเลยนะครับผมมีการบอกว่ายังไง เริ่มที่นิซ่าคินเซล่าของ BBC ก่อนนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อที่จะส่งลูกากูแล้วก็ชูเมกาเนี่ยไปนาโปลีนะและเชลซีเนี่ยได้ลดเพดานค่าเหนื่อยของพวกเขาเนี่ยลงมามากกว่า 50% แล้วภายใต้กลุ่มทุนของท็อดด์ โบห์ลี่และก็เคเลแคปิตอลนะครับผม จาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยบอกว่านาโปลีเนี่ยยื่นข้อเสนอใหม่สำหรับลูกากูแล้วนะที่ 30 ล้านยูโรรวมโบนัสด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยกำลังหาคำตอบรอคำตอบจากเชลซีอยู่นะ โรมาโน่เนี่ยมีการบอกว่าการเจรจาเนี่ยยังดำเนินต่อไปในลอนดอนนะครับผมเชลซีและก็นาโปลีเนี่ยหวังต้องการจะปิดดีลลูกากูนะครับผมและเชลซีเนี่ยพูดอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการค่าตัว 37 ล้านปอนด์นะครับผมในขณะที่นาโปลีเนี่ยไม่อยากจะจ่ายค่าฉีกสัญญานะและยืนยันว่าเจรจาเนี่ยกำลังมีความแตกต่างออกไปนะและลูกากูเนี่ยกำลังรอไฟเขียวเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกัน มีรายงานจากเคเวตนะครับผมเคเวตโซเคเทลนะครับผมมีการบอกว่าเชลซีและก็นาโปลีเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงสำหรับดีลของลูกากูมากกว่าครั้งไหนที่ผ่านๆมาแล้วนะและจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรด้วย เจคอบไซเบอร์ของการเดียนเนี่ยบอกว่าเชลซีหวังว่าจะขายลูกากูให้กับนาโปลีได้เร็วๆนี้นะซึ่งอาจจะทำให้มีการมีหวังในดีลของวิกเตอร์โอซิมเฮมมาที่แซมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเหมือนกัน แซมดีนของเทเลกราฟนะครับผมมีการบอกว่าเชลซีและนาโปลีเนี่ยกำลังหารือนะครับผมในเรื่องของดีลลูกากูนะซึ่งอาจจะเป็นการเปิดทางให้เชลซีเนี่ยทำเรื่องเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมและโอซิมเฮมเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเลยนะและเขาเข้าใจว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่แม้ว่าช่วงนี้กำลังจะใกล้ปิดตลาดแล้วด้วยเหมือนกัน จาลูก้าดิมาซิโอนะครับผมบอกว่านาโปลีเนี่ยรู้สึกว่าใกล้จะปิดดีลของลูกากูได้แล้วนะหลังจากที่เชลซีเนี่ยน่าจะตอบตกลงข้อเสนอที่ 30 ล้านยูโรแล้วก็จะมีส่วนแบ่งในอนาคตด้วยนะครับผม แล้วก็มาเลยนะครับผมรายงานจากโรมาโน่นะบุ้มนะครับผมลูกากูย้ายไปที่นาโปลีแล้ว here we go นะซึ่งทั้งสองสโมสรนะครับผมบรรลุข้อตกลงปากเปล่ากันได้แล้วนะและเชลซีเนี่ยได้ตอบรับข้อเสนอที่ 30 ล้านยูโรและมี add-on อีก 15 ล้านนะอาจจะสูงไปถึง 45 ล้านยูโรเลยนะครับผมและลูกากูเนี่ยจะเซ็นสัญญาทั้งหมด 3 ปีกับนาโปลีนะ แต่ที่แตกต่างออกไปนิดนึงเนี่ยรายงานจากจารุก้าดิมาซิโอนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ให้ไฟเขียวข้อเสนอของนาโปลีนะครับผมสำหรับลูกากูแล้วที่ 30 ล้านยูโรและจะมีส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตอีก 30% ไม่มี add-on นะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าใครจะถูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดิมาซิโอนะหรือว่าจะเป็นโรมาโน่นะครับผมแต่แน่นอน Here we go ย้ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมไปได้สักทีโอ้ยอยู่กันมานานนะครับผมแล้วก็หาทางออกไม่ได้สักทีสุดท้ายอ่ะมาเจอกันได้แล้วจะไปที่นาโปลีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่และส่วนแบ่งในการขายในอนาคตจะมีหรือเปล่าและค่าตัวจะไปจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึง กองหลังกันหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจาก Daily Mail น้อยโดยคีแลนกิลนะครับผมแล้วก็ไซมอนโจนส์นะบอกว่า มูริโลของ Nottingham Forest นะครับผมยังอยู่ในเรดาร์ของเชลซีนะในกรณีที่ว่าเชลซีเนี่ยขายชาโลบาดิซาซี่หรือว่าบาเดชิลออกไปได้นะครับผมแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมนะบอกว่าเชลซีเนี่ยน่าจะยกระดับความสนใจของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะหลังจากที่ขายลูกากูไปได้แล้วนะครับผมแล้วก็เปโตรวิชเนี่ยปฏิเสธที่จะย้ายไปที่ซัลซ์บุกด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมก็ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะก็ ของมูริโลเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าผลงานมันจะดีแค่ไหนนะครับผมแต่ คือถ้าสมมติว่าขายชาโลบาขายดิซาซี่ขายบาเดชิลออกไปได้ไซสักคนนึงเนี่ยมันต้องหากองหลังมาเพิ่มอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวอื่นรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคแต่อีกตัวหนึ่งที่เจ้าปัญหาเหมือนกันเลยนะครับผมไปพูดถึงโค้ชเกป้าหน่อยนะอันนี้เนี่ยรายงานจากเดวิดออนซีเลยฟังได้แน่นอนนะครับผมมีการบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยกำลังทำเรื่องเซ็นสัญญากับเกป้าแบบยืมตัวนะซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวเลือกอื่นนะอย่างอารอนแรมสเดลของอาร์เซนอลด้วยนะแล้วก็มีความสนใจจากสโมสรอื่นด้วยเหมือนกันแต่เขาเนี่ยต้องต่อสัญญาใหม่ก่อนนะเพราะว่าสัญญาเนี่ยจะจบลงในปี 2025 ก่อนที่จะออกไปยืมตัวหรือว่าจะขายขาดออกไปก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะก็ ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเกป้าจะออกมาเป็นในการยืมตัวอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปที่บอร์นมัธหรือเปล่านะแต่เหมือนจะข่าวจากซาอุแล้วก็ของเรอัลมาดริดเนี่ยเงียบไปแล้วด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าเกป้าจะย้ายไปที่บอร์นมัธจริงหรือเปล่ารอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากเจคอบสไตเบิร์กของการเดียนนะตีเป็นลือไปได้เลยมีรายงานนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเจดอนซันโชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เนื่องจากว่ามีอนาคตที่ไม่แน่นอนนะครับผมซึ่งยังไม่มีความคืบหน้านะแต่เข้าใจว่าอย่าเพิ่งตัดโอกาสที่เซ็นสัญญากับซันโชด้วยเหมือนกัน ลืออยู่แล้วลือเลยอ่ะลือเลยเพราะอะไร ปีกก็ล้นทีมจะตายห่าอยู่แล้วสเตอร์ลิงยังปล่อยออกไปไม่ได้ด้วยนะถ้ามีซานโชเข้ามาอีกคนนึงนี่งงตายห่าเลยนะถูกป่ะโอเคฝีมืออาจจะดีเหมือนกันแต่ปีกเราเยอะมากเกินไปแล้วอะคิดว่าไม่น่าจะจริงแบบ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่จริง 90% อะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำไปนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยซานโชจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนถ้าถามผมคิดว่าไม่น่าจะมาเชลซีนะตีเป็นลือไปได้เลยเผื่อมีคนมาถามนะเฮ้ยจะได้ซานโชหรือเปล่าโอ้โหไม่มีมาหรอกนะถูกไหมปีกก็เยอะจะตายห่าอยู่แล้วอ่ะไล่เรียงกัน มูดิก มาดูเอเก้พาเมอร์เนโต้ถูกป่ะ ยังไม่รวมสเตอร์ลิงด้วยนะที่ยังไม่ย้ายออกไป5ตัวแล้วนะเว้ยอันนี้ยังไม่รวมแบบชอเฟลิกที่เล่นได้ด้วยเหมือนกันนะหรือนิโคลัสแจ็คสันที่เล่นได้ด้วยเหมือนกัน7ตัวมึงบ้าหรือเปล่าไม่น่ามาหรอกไม่น่ามาหรอกนะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปข่าวของเจดอนซานโชนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปไปพูดกันเรื่องเงินเงินทองทองหน่อยนะครับผมมีรายงานนะครับผมจากลูคาบัสเซกของสปอร์ติโกนะบอกว่า นอกเหนือจากการเจรจาธุรกิจในสหรัฐอเมริกาแล้วนะเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับซาอุดีแอร์ไลน์นะครับผมเอาโลโก้ให้ดูซาอุดีแอร์ไลน์นะครับผมถึงความเป็นไปได้ที่จะเป็นสปอนเซอร์คาดอกนะซึ่งในเวลานี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะว่าจะมีการปิดดีลได้หรือเปล่านะครับผมและการเจรจากับริยาดแอร์เนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปเหมือนกันต้องรอดูนะครับผมว่าจะเป็น1ใน2เจ้านี้หรือเปล่านะครับผมรอติดตามกันย้ำอีกทีซาอุดีแอร์ไลน์นะครับผมแล้วก็ริยาดแอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับผมถ้าถามก็ ใครก็ได้เอาจริงๆ <laughs> ใครก็ได้ให้กูมีสปอนเซอร์คาดอกหน่อยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะหวังว่าจะเป็นระยะสั้นด้วยแต่ถ้าสมมุติว่ามาเป็นเจ้าใหญ่แบบนี้เนี่ยเฮ้ยไม่น่าว่ะไม่น่าจะเป็นระยะสั้นแล้วนะอ้าวเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีหมดเลยนะมีทั้งยางด้วยมีสายการบินด้วยนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายจะเป็นใครรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายนะครับผมกับข่าวของไอ้ตัวนี้หน่อย ก่อนหน้านี้เกือบจะได้แล้วนะกับซามูโอมโรดิออนนะครับผมอันนี้เนี่ยย้ายไปปอร์โต้แล้วเรียบร้อยนะชูเสื้อแล้วเรียบร้อยนะกับอดีตโค้ชของเรานะครับผมอังเดวิลัสโบอาร์ตนะครับผมมีรายงานนะบอกว่า here we go แล้วนะครับผมซามูโอมโรดิออนเนี่ยย้ายไปที่ปอร์โต้ที่ราคาฟังดีๆ15ล้านยูโรนะครับผมไอชิบหายตอนของกูมึงขายเกือบ40ล้านมึงบ้าหรือเปล่าแล้วก็จะมีจากส่วนแบ่งในอนาคตในการขายอีก 50% ด้วยและจะมีค่าฉีกสัญญาที่100ล้านยูโรเลยนะครับผมโอ้โห แล้วตอนกูโขกกูมาซะโอ้โห40ล้านยูโรมึงบ้าหรือเปล่าแล้วก็ไปปอร์โต้ก็ย้ายไปได้แพงมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าไปลุยกับปอร์โต้แล้วผลงานจะเป็นยังไงดูซิว่า จะคุ้มค่า15ล้านยูโรหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะไปได้สูงถึง40ล้านยูโรกับที่มีข่าวกับเชลซีก่อนหน้านี้หรือเปล่ารอติดตามกันแล้วกันนะดีนะไม่โดนแม่งโขกมานะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นไงครับวันนี้ นาโปลีปิดดีลลูกากูได้แล้วสักทีโอ้ยกว่าจะปิดได้จะบ้าตายนะครับผมแล้วก็เกป้าอาจจะได้ย้ายซบไปที่บอร์นมัธนะคิดเห็นยังไงลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็คิดว่าจะได้ซาอุดีแอร์เป็นสปอนเซอร์คาดอกหรือเปล่านะคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย